สวัสดีครับ แล้วก็ได้เวลาอัปเดตผลประกอบการขุดบิตคอยน์ประจำเดือนตุลาคมของเรากันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็ทำการขุดบิตคอยน์มาครบ หนึ่ง เดือนเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเราขุดบิตคอยน์ได้เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู rig ขุดบิตคอยน์ของเรากันก่อนนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ rig ที่เราใช้นะครับ เราจะใช้เป็น rig การ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ หก ใบด้วยกันนะฮะ โดยการ์ดจอที่เราใช้เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ Colorful iGame รุ่น Ultra นะฮะ การ์ดจอตัวนี้ดียังไงนะครับ ใครยังไม่ได้ดู review นะครับ เข้ามาดู review ในช่องของเราได้เลยนะครับ เรามี review การ์ดจอตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับ rig ของเรานะฮะใช้ power supply ด้วยกัน สอง ตัวนะฮะ ตัวแรกเป็นของ Seasonic ขนาด แปดร้อยหกสิบ วัตต์นะฮะ ตัวที่ สอง ก็เป็น Seasonic เช่นเดียวกันนะ ขนาด เจ็ดร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ เราใช้เป็นตัว ASUS ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ นะครับ ซี พี ยู เป็นของ Intel Core ไอ ห้า หกพันหกร้อย เค นะฮะ RAM Kingston แปด กิกะไบต์ นะครับ rig ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ เรา install โปรแกรม Linux ลง ยู เอส บี หรือ Thumb Drive ไปเลยนะครับ ประหยัดฮาร์ดดิสก์อีกต่างหากนะครับ และเพื่อความเสถียรในการทำงานนะฮะ เราใช้ ยู พี เอส สอง ตัวด้วยกันนะ เป็นของ เอ พี ซี ทั้งคู่นะครับ ตัวหนึ่งเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ อีกตัวหนึ่งหกร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ สำหรับพัดลมระบายอากาศนะฮะ เราใช้เป็นของ Tsunami นะครับ รุ่น หนึ่งสองห้าศูนย์ จำนวน ห้า ตัวด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าตา rig ขุดบิตคอยน์ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้า rig ตัวนี้เนี่ยมันทำรายได้ให้เราเดือนละเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยครับ rig ขุดบิตคอยน์ของเรานะครับ ก็เป็น rig เล็กๆนะครับ มีแรงขุด eth เนี่ยก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด เมกะแฮชนะครับ ถ้าเป็น Ergo เนี่ยก็ประมาณ แปดร้อย หน่อยๆนะครับ ประมาณ แปดร้อย เมกะแฮช แปดร้อยหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัปเดตงบลงทุนแล้วก็รายได้ในเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเดือนตุลาคมนะฮะ ผมก็ซื้อการ์ดจอเพิ่มมาอีก สาม ใบนะฮะ ราคาใบละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ รวมแล้วเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ทำการซื้อ ยู พี เอส เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นนะครับ ราคา สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะ สำหรับ power supply สอง ตัวนะครับ แล้วก็ ยู พี เอส อีกหนึ่งตัวเนี่ยเป็นของเก่านะฮะ ไม่ได้ซื้อมาใหม่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้บวกเข้ามาในงบลงทุนของเรานะฮะ ฉะนั้นสรุปแล้วนะครับ งบลงทุนสำหรับ rig ขุด Bitcoin RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti หก ใบของเรานะฮะ ใช้เงินไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทถ้วน ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของเราดีกว่านะครับ ว่าแล้วเจ้า rig ราคาแสนสี่เนี่ยนะครับ มันจะทำเงินให้เราได้เดือนละเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของรายได้นะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยผมถอนเงินออกมาทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทนะครับ เจ็ด ตุลาคมนะฮะอีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ปกติมันจะทุกๆ สาม วันนะจะได้ถอนเงิน หนึ่ง ครั้งนะครับ สิบ ตุลาคมอีก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะ สิบสี่ ตุลาคม สองพันหกสิบเจ็ด บาทนะครับ เอ่อ สิบเจ็ด ตุลาคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสามสิบหก บาทนะฮะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ สามสิบ ตุลาคม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะ ถ้าสังเกตดูเนี่ยตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมถึง สามสิบ ตุลาคมเนี่ยตัวเลขมันจะถอนได้น้อยลงนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้จริงๆผมลองผิดลองถูกนะฮะ สลับ pool ขุดไปขุด NiceHash บ้างไปขุด pool ตรง Ethermine บ้างไปขุด pool ตรง เฟก pool ทู Miner บ้างนะฮะ จำนวนเงินจริงๆมันมีอยู่นะ แต่ว่ามันยังถอนไม่ได้ มันก็จะมาถอนในงวดสุดท้ายก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมทีเดียวไปเลยนะฮะ เป็น สอง ยอดด้วยกันคือ สองพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาทยอดหนึ่งนะครับ ส่วนอีกยอดหนึ่งก็จะเป็น สามพันสองร้อยสิบห้า บาทนั่นเอง ทีนี้รายได้รวมทั้งหมดทั้งเดือนนะฮะ คิดเป็นเงินเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทจุดหกสิบหก สตางค์ โอ้โห ทีนี้มาดูในส่วนของการคิดคำนวณค่าไฟของเดือนนี้กันบ้างนะครับ พอเราเพิ่มการ์ดจอขึ้นมาอีก สาม ใบเนี่ย ไฟที่ใช้ต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดยเฉลี่ยแล้ว RTX 3060Ti หก ใบนะฮะ จะใช้ไฟประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ วัตต์ต่อชั่วโมงนะฮะ เราก็ใส่เข้าไปนะฮะ บวกกับ ไฟเลี้ยงเมนบอร์ด ซี พี ยู แรมนะฮะ ก็บวกเข้าไปอีกสัก หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คูณ ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะฮะ สูตรเดิมเลยนะครับ หนึ่งเดือนมี สามสิบ วันก็คูณเข้าไป สามสิบ วันนะฮะ หารด้วย หนึ่งพัน นะฮะ กิโลวัตต์นะฮะ ก็จะได้ออกมาเป็นหน่วยนะครับ ฉะนั้นใน หนึ่ง เดือนนะครับ เราก็จะใช้ไฟไปประมาณทั้งสิ้น หกร้อย ห้าสิบห้า หน่วยนะฮะ ค่าไฟบ้านเรานะฮะ หน่วยหนึ่งก็ประมาณ สี่จุดสอง บาทก็คูณเข้าไปนะครับ ฉะนั้นใน หนึ่ง เดือนนะครับ เราก็จะต้องใช้ไฟไปประมาณทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ โอเค เราก็เอามาใส่ Excel ของเรานะฮะ ผมก็ตีกลมๆไปเลยนะฮะ สองพันแปดร้อย บาทนะฮะ หักกบกับรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะฮะ ฉะนั้นรายได้หลังจากหักค่าไฟของเราแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนั่นเอง วู้ฮู้ นะฮะ เดือนนี้นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ เราได้รายได้มาทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะฮะ ถ้าใครดูเทียบกับเดือนที่แล้วนะฮะ เดือนพฤศจิกายนเนี่ย สามใบเราได้ หกพันเก้าร้อย ก็ตีสัก เจ็ดพัน นะฮะ พอเพิ่มมาอีก สาม ใบจริงๆ มันควรจะต้องได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถูกไหมครับ แต่เนื่องจากว่าเดือนตุลาคมนะ ช่วงปลายเดือนนะครับ ราคา บิตคอยน์ดีดขึ้นไปครับ หนึ่ง บิตคอยน์นะครับ วิ่งขึ้นไปที่ สอง ล้านกว่าบาทนะฮะ ส่วน Ethereum นะครับ ก็ไม่น้อยหน้านะฮะ หนึ่งเหรียญวิ่งเข้าไป หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยรายได้ในเดือนนี้มันก็เลยปรับขึ้นสูงกว่า เมื่อเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่ากำไรอยู่นะ ใช้ได้นะผลประกอบการนะครับ เออในคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าสำหรับคนที่มี rig เล็กๆนะฮะแรงขุดน้อยๆแบบผมอย่างเงี้ยนะครับว่าขุดแบบไหนเนี่ย work สุด ขุดแบบไหนกำไรสุดนะฮะขุดกับ Nice Hash ดีไหมนะฮะหรือจะขุดกับ pool ตรงดีนะครับแบบไหนจะได้เงินเยอะกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ